รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนั้นมันไม่ใช่ของเรา
เออ
แต่บางครั้งเราต้องเลือกที่จะเสียสละตัดมันออกไป การยืน 6-7 ชั่วโมงโดยห้ามนั่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไฟดับเปลี่ยนบัลลาดนั่งร้านซ่อมกระจก
เนี่ยเหรอ
ทำถนนเจาะถนน
เออ
คนต่างด้าวที่มาอยู่ที่เนี่ยผมทำมาไม่ต่างกับเขา ทุกคืนผมร้องไห้ทุกวันนะครับ ลูกจะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต ลูกจะไม่รู้จักความสำเร็จ ถ้าลูกไม่รู้จักความว่าลำบาก ถามตัวเองดีกว่า ว่าเรามองตัวเองเป็นคนอย่างไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับคืนนี้เนื้อหาของรายการเจาะใจมาจากคำถามง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะถามตัวเองว่า ตัวเราคนเราทุกวันนี้เราจะกลายเป็นคนแบบไหนมันมาจากอะไร มาจาก การเลี้ยงดูคำสอนของคุณพ่อคุณแม่มาจากคุณครูเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือมาจากประสบการณ์ของชีวิตทุกวินาทีทุกช่วงจังหวะที่เราไปเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามและเราได้รับบทเรียนได้รับสิ่งต่างๆมาเรียนรู้ให้เกิดมาเป็นตัวเราหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นนักแสดงหนุ่มถือว่ารุ่นใหม่ไฟแรงกำลังดังมากทีเดียวนะครับ เป็นนักแสดงที่มีผลงานการเขียนหนังสือที่ได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่ในวงการหนังสือเป็นคนที่สนใจเรื่องราวทุกเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตและนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดมุมมองในชีวิตของตัวเองยินดีต้อนรับน้องฌอห์ณ จินดาโชติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวใจเย็น ฌอน
ครับ
วันนี้เขามีลิเวอร์พูลเตะกับแมนยูอยู่อะไร พี่เข้าใจอะไรผิดไหมเนี่ย
<laughs>
เราเหล่านี้เป็นใครครับ
นี่แฟน เป็นผู้สนับสนุนของผมเองครับแฟนคลับครับ
โอ้โหมีผู้สนับสนุน คุณดาครับคุณตั้งเป็นสโมสรขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อฮะ
ก็เป็นเหมือนเป็นรวมพลคนที่รักในตัวตนอะไรอย่างเงี้ยครับเราอะไร
ครับทั้งที่ผลงานละครจริงๆก็ยังไม่ถึง10เรื่อง20เรื่องอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่
ประมาณกี่เรื่องครับ
เอาจริงๆน่า3-5 เรื่องเนี่ยแหละครับ
3-5 เรื่องเองก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นักแสดงรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ที่กำลังประสบความสำเร็จ
ขอบคุณครับ
อ้าวรายงานตัวหน่อยผมเคยขอโทษเป็นคนเชยฮะไม่ค่อยรู้จักดารารุ่นใหม่เคยสัมภาษณ์พี่สาวคุณ
ครับ
หลายครั้งตั้งแต่พี่สาวคุณเริ่มเข้าวงการตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะน้องฌอห์ณเป็นนักแสดง
ครับ
เรียนจบอะไรมาจากไหนยังไงครับ
ผมเรียนจบสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วก็ได้มาเป็นนักแสดง
ใช่ครับ
เขียนหนังสือด้วย
ใช่ครับ
ทำอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้าง
หมายถึงในอาชีพวงการบันเทิง
ทุกอย่างเลยครับที่เป็นงาน
ผมเคยเป็นพนักงานส่งเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับพนักงานส่งหนังสือพิมพ์
อ่า อ่า
เคยเป็นพนักงานล้างห้องน้ำ
อ่า
เคยเป็นพนักงานคอยดูแลห้องน้ำชายครับที่
คนทำความสะอาด
ใช่ครับแล้วก็เคยเป็นพนักงานใส่ชุดมาสคอตตามสวนสนุกเคยตกกุ้ง เคยเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหาร
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ถ้าย้อนเข้ามาสู่วงการบันเทิงนะครับก็เคยเป็นตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่คือนักแสดงนะ
ครับ ครับเป็นนักแสดง
เป็นนักเขียนนะครับแล้วก็เป็นลูกของครอบครัวจินดาโชตินะครับ
ครับ โอ้โห อายุเท่าไหร่
26 ปีครับ
คนอายุ 26 ปีผ่านงานมาเยอะขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ามีการเลือกระบบชีวิตให้ได้เผชิญกับงานตั้งแต่อายุยังน้อยแน่ๆ ถูกไหมฮะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นและได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ ได้ครับ
เอางานหนังสือก่อนทำไมถึงอยากเขียนหนังสือมันเริ่มต้นมาจากอะไรยังไงครับ
เริ่มต้นมาจากคุณพ่อครับ
ฮะ
ย้อนไปเกือบ10 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
activity ที่ผมทำกับคุณพ่อมีเพียงแค่อย่างเดียวนั่นคือการที่คุณพ่อพาลูกชายของตัวเองเนี่ยไปงานสัปดาห์หนังสือ
คุณพ่อเป็นคนรักการอ่าน
สมัย คุณพ่อเป็นคนรักการอ่านครับคุณพ่อจะบอกตลอดว่ามันเป็น
ครับ
activity ที่เราจะเข้าใกล้กันเพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเขาก็จะมารับผมที่บ้านแล้วพาไปที่งานสัปดาห์หนังสือ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่อยู่คนละที่โอเค
แยกกันอยู่ ใช่ครับแล้วก็ พอไปถึงครั้งแรกตอนเด็กๆเนี่ยผมจำได้แล้วว่าหนังสือเยอะมากในหัวผมเนี่ยมีแค่หนังสือการ์ตูนหรือนวนิยายที่ผมอยากได้แต่เขาจะดึงมือผมไว้แล้วบอกช้าก่อน
ครับ
ถ้าอยากได้หนังสืออะไรเนี่ยบอกพ่อพ่อยินดีจะซื้อเล่มไหนก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ให้หนึ่งเล่มแต่มีข้อแม้นะข้อแม้คือลูกต้องซื้อหนังสือที่พ่ออยากให้ลูกอ่านอย่างน้อย3เล่ม
ผมอยากรู้3เล่มของพ่อคุณมากเลย
3เล่มเล่มแรกครับประวัติพงศาวดารเขมรพระเจ้าชัยวรมันที่7
โอ้โหคุณอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นผมไม่ถึง9 ขวบ
พ่อให้อ่าน
ใช่ครับ
พระเจ้าชัยวรมันที่7
ใช่ครับ
จับคนในสังคมมันยืนกัน100 คนถามว่ารู้จักพระเจ้าชัยวรมันที่7ไหม
ไม่มีใครทราบแน่นอน
โอกาส รู้น้อยมากโอเคเล่มที่1นะ
ใช่ครับ ครับผม
2
เสียกรุงครั้งแรกครับ
โอ้โหประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยเสีย
เล่มที่ 3คือพันหมาบ้าของคุณชาติกอบจิตครับ
อันนี้ร่วมสมัยเลยโอ้โหพ่อเลือกช่วงเวลาให้ลูก
ครับ ใช่ครับ
รับงานหนังสือประเภทต่างๆเลยในแต่ละช่วงเวลา
ใช่ครับ
อ่านไหม
อ่านหมดครับ ถามว่าตอนนั้นเข้าใจไหมไม่เข้าใจเลยเพราะว่าหนังสือพงศาวดารชัยวรมันที่7เนี่ยเป็นเหมือนหนังสือเก่ามากคือกระดาษนี่เหลืองมากเลยนะครับคุณพ่อบอกว่าพยายามอ่านให้จบแต่
เก่งอ่ะ ครับ
การอ่านจบนั้นเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นครับคือผมต้องออกมาเล่าให้เขาฟัง นะครับผมก็ต้องมายืนเล่าว่าพระเจ้าว่าชัยวรมันที่ 7 ท่านมีลักษณะยังไงการปกครองของท่านแตกต่างกับที่ประเทศไทยยังไงบ้าง
อ่า
เล่าไปเรื่อยๆแล้วพอจบปุ๊บเล่มต่อไปเล่าถึงเวลาที่ลูกต้องไปอ่านของลูกแล้วนะครับซึ่งผมก็ไปเลือกอ่านนวนิยายของเด็ก
อ่า
ตามสมัย
เด็กรุ่นเขา
ใช่ครับใช่
รู้สึกยังไงแล้วคิดว่าได้อะไรยังไงบ้าง
ไม่เข้าใจหรอกครับแต่พอเวลาอ่านรายงานไปปุ๊บเนี่ยจะไปเห็นผลตอนที่ตัวเองไปรายงานหน้าชั้น นะครับตอนที่ต้องไป present ต่อหน้า คนหมู่มาก
ครับ
ผมไม่เคยกลัวเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือข้อดีข้อแรกที่เราเห็นทันทีคือการกล้าที่จะเขาเรียกแสดงออกต่อสาธารณชนใช่ครับ
กล้านำเสนอต่อคนจำนวนมาก
ใช่อย่างที่สองคือเราขมวดปมเร็วเราเป็นคนตัดสินใจเร็ว
สามอะไรรู้ไหมคุณกำลังถูกฝึกทักษะพิธีกร
ใช่
ตั้งแต่เด็กว่าเรื่องราวต่างๆถูกประมวลแล้วจะนำเสนออย่างไร
ครับ
ให้เข้าใจได้ง่ายไม่ใช่เอาทั้งเล่มมาอ่าน
ใช่
นี่คือสุดยอดการฝึกชื่นชมคุณพ่อนะฮะคุณพ่อทำงานอะไรฮะ
ขอบคุณมาก คุณพ่อเป็นพนักงานอ๋อเป็นเจ้าของธุรกิจครับเจ้า <laughs> สมัยนั้น
<laughs> ไม่เป็นไรเจ้าของก็เป็นพนักงานด้วย
ใช่คุณพ่อเป็นเจ้าของธุรกิจไม้แปรรูปส่งออกครับ
อ๋อโอเคฮะวิธีสอนลูกน่าสนใจมากอันนี้เป็นสิ่งที่คุณได้มาจนถึงปัจจุบันไหม
ครับ อย่างมากคือผมกลายเป็นคนที่เสพติดกับการอ่านหนังสือ
อืม
ผมเป็นคนชอบกินกระดาษ
อืมอ่ะฮะ
ชอบ
ยังไงนะ
กลิ่นกระดาษนะครับ
กลิ่นกระดาษ
ใช่ครับไม่ใช่กินกระดาษนะครับ
ครับ
กลิ่นกระดาษเพราะผมเป็นคนที่สามารถอยู่ห้องสมุดหรือร้านขายหนังสือได้โดยการ กรีดกระดาษดูเนื้อกระดาษดูตัวอักษรดูอะไรได้อย่างเพลิดเพลินไปกับมันเพราะเรารู้สึกว่าทุกเดือนเนี่ยผมยังใช้กฎข้อนี้ของคุณพ่ออยู่จนวินาทีนี้คือหนังสือเดือนหนึ่งผมต้องอ่านอย่างน้อย3เล่ม
อันเนี้ยเป็นเรื่องจำเป็นมากสำหรับเด็กโดยเฉพาะในวัยเรียนนะครับเขาเรียกว่ามีคุณพ่อได้สร้างภูมิต้านทานหนังสือไว้ให้
ครับ
บางคนไม่มีภูมินี้หยิบหนังสือมาอ่านแป๊บเดียวหลับ พัฒนาไปสู่การเขียนยังไงครับ
พัฒนาโดยตอนที่ หลังๆคุณพ่อได้บอกแล้วว่า หนังสือเนี่ยเราซื้อมาเราเป็นเจ้าของของมันเราสามารถวง
อืม อืม
เลคเชอร์หยิบยกหรือไฮไลท์อะไรกับมันก็ได้แต่ถ้าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์ถ้าไม่เอาไปใช้ต่อเขาก็เลยบอกว่า ซื้อสมุดมาอีกเล่มหนึ่ง
อืม
เขียนลูกได้อะไรเขียนไปรู้สึกอะไรเขียนเขียนไปเขียนเพื่อบ่งบอกว่าตัวเราได้อะไรเรากำลังทบทวนเรากำลังเจออะไรมา
ครับ
ผมก็เลยเริ่มติดเป็นเหมือนคนที่ซ้ายเนี่ยต้องมีหนังสือขวาเป็นสมุดเล่มดำปากกาเล่มหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เขียนเขียนจดจดรู้สึกอะไรเงี้ยครับทำไปเรื่อยๆ เวลาเราเสพงานของนักเขียนต่างๆมันจะมีสมบัติสมนวนในหัวของเราเองว่าเฮ้ยเราเจอทางของเราละ
ครับ
ก็เลยเริ่มครับเริ่มโดยวิธีการที่เข้าใจกับกลุ่มวัยรุ่นมากที่สุดนั่นคือทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
ครับผมเขียนจากกลุ่มก้อนกลุ่มคำประโยคเรื่องสั้นเรื่องยาว
ดึงบางอันที่เกิดแรงบันดาลใจของเราเขียนลงไปในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ครับ
ผลตอบรับมาเป็นยังไง
ตอนแรกทุกคนงงกับผมมาก
ยกตัวอย่างประโยคสักอันที่พอจำได้ได้ไหมคุณเขียนอะไรลงไปประมาณ
เรื่องแรกน่าจะชื่อเรื่องทฤษฎีสะพานลอยครับ
ครับ
ทุกคนก็
ย่อๆให้ฟังซิมันเป็นประมาณยังไง
เขาบอกว่าเส้นทางชีวิตของคนเราเนี่ยมักจะถูกตีเส้นว่าเส้นขนานคุณจะไปด้านซ้ายหรือคุณจะไปด้านขวาคุณจะไปข้างหน้าหรือคุณจะไปข้างหลังนะครับแต่มนุษย์ของเราเนี่ยมีวิธีการกลโกงของธรรมชาติขึ้นมานั่นคือการทำสะพานลอย เรา
เราก็สร้างสะพานลอยข้ามไป
ใช่ครับแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเส้นทางนั้นมันไม่ใช่ของเราเสมอไปหรอกเส้นทางจริงๆแล้วเรามาต้องไปด้านนี้คุณต้องไปด้านนั้นนะครับสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาที่เดิมอย่างน้อยเนี่ยผมแค่อยากจะบอกว่าคุณมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการข้ามสะพานลอยไปสู่เป้าหมายที่คุณอยากจะไปคุณไปได้แต่อย่าลืมจุดที่คุณจากมา ตอนนั้นคือยังเขียนกับ กำกวงงงๆกับตัวเองเพราะเราเอาแต่ยืนมองสะพานลอยนานมากบอกว่า
ไม่ มันเหมือนมันมีจังหวะเนื้อหาที่ดีอยู่แต่มันก็ยังมีความงงปนอยู่ด้วย
ใช่ตอนนั้นงงคือทุกวันนี้ก็ยังกลับไปอ่านเขียนอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นละ
จะเป็นจุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้น
เขียนอยู่นานไหมฮะในโซเชียล
เขียนประมาณ 3-4 ปีครับ
โอ้
เริ่มตั้งแต่ประมาณ 18 ต่อเนื่องเขียนทุกวันครับ
ต่อเนื่องด้วยนะ โอ้โห
สิริรวมกันเนี่ยเกือบ500เรื่อง
โอ้โห สิริเรื่อง หนังสือเกิดขึ้นมายังไง
เมื่อเวลาสมควรตอนอายุประมาณ13นะครับ
ครับ
ก็เกิดโปรเจกต์ 30,000 บาทขึ้นมา
เด็กอายุ13 ป .6 ไปคนเดียวอยู่คนเดียว
ใช่ครับ ไปคนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับโหยทุกคืนผมร้องไห้ทุกวันนะครับผมต้องใส่ถุงมือพลาสติกแล้วก็แบบ
ทำไมต้องมาขี้ใส่ตรงนี้
ใช่ใช่แบบ
ทุกตัวมีบุก
เจอเด็กแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยโดนัลด์ดักต้องเซ็นลายเซ็นนะครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา